สวัสดีค่ะ ครูแหม่มมาแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาใช้ Henna นะคะ หมักผมปิดผมขาวนะคะ แล้ว ตัวสำคัญที่เราจะเติมลงไปในครั้งนี้ก็คือมะกรูดนะคะ ปกติเราจะต้องใส่น้ำร้อนหรือน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็หมักทิ้งไว้ Henna เขาจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งค่ะ เมื่อมีความเปรี้ยวไปกระตุ้นเขาแล้วนะคะ สีเขาจะออกได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ วันนี้ครูแหม่มอยากทดลองว่าถ้าใช้มะกรูดเป็นตัวกระตุ้นเยอะๆ เขาจะกลบกลิ่นเหม็นของ Henna ได้หรือเปล่า แล้วผมจะได้สีอะไรเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้ หั่นมะกรูดมา 5 ลูกค่ะ แต่ใช้ไปจริงๆประมาณ 4 ลูกนะคะ บีบผ่านมือได้เลยนะคะ เอาเม็ดออกนะคะ หรือใครมีตัวกระชอนก็ ใช้ตัวนั้นก็ได้ค่ะ บีบใส่เนื้อของ Henna เลยแบบนี้เลยค่ะ วิธีนี้เราก็ไม่ได้ใช้อุปกรณ์เยอะนะคะ เหมือนการทำอาหารนั่นแหละ หอมมากเลยค่ะ เมื่อได้ปริมาณน้ำพอสมควรแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆคนนะคะ ให้เนื้อผงของ Henna ผสมกับน้ำมะกรูดนะคะ ค่อยๆคนทีละน้อย ถ้วยใบนี้รู้สึกว่าจะเล็กเกินไปหน่อยนะคะ อันนี้เราใช้ Henna 5 ช้อนโต๊ะนะคะ เติมมะกรูดลงไปได้อีกนะคะ ค่อยๆคนนะคะ ค่อยๆเติมนะคะ ระหว่างน้ำมะกรูดกับเนื้อผงของ Henna นะคะ จะเริ่มเข้ากันได้มากขึ้นนะคะ เมื่อเริ่มส่วนผสมเริ่มทั่วแล้วนะคะ หลังจากนี้เราจะใช้น้ำร้อนมาเป็นตัวเจือจางนะคะ ทำให้ความเข้มข้นของมะกรูดลดลงเล็กน้อยนะคะ สำหรับท่านที่มีแผลบนหนังศีรษะหรือหนังศีรษะนะคะ ยังไม่แข็งแรงนักนะคะ สูตรนี้ไม่แนะนำนะคะ สูตรนี้จะต้องเป็นคนที่หนังศีรษะแข็งแรงดีนะคะ สูตรนี้บำรุงผมทำให้ผมเงานะคะ รากผมแข็งแรง ผมสุขภาพดีค่ะ ค่อยๆคนให้ผง Henna แตกละเอียดนะคะ คนไปเติมน้ำร้อนไปได้เลยค่ะ ให้เนื้อละเอียดเลยนะคะ เมื่อเนื้อละเอียดแล้วนะคะ เราก็มาจิบชามิ้นท์กันดีกว่านะคะ ชามิ้นท์ ครูแหม่มทำแบบง่ายๆค่ะ ใช้ตะไคร้สดนะคะ แล้วก็สะระแหน่ค่ะ เติมลงในกระป๋องน้ำร้อนนะคะ อันนี้ชามิ้นท์มีประโยชน์เยอะมากนะคะ ช่วยบำรุงร่างกายด้วย เอาละ จิบชาไป ย้อมผมปิดผมขาวไปค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ถ้าใครผมมันมากต้องไปสระล้างผมด้วยแชมพูแล้วก็เป่าให้แห้งก่อนนะคะ ส่วนครูแหม่มผมไม่ค่อยมันค่ะ ก็เลย ไม่ต้องสระนะคะ ก็ใช้เฮนน่าที่เราผสมแล้วนะคะ ป้ายตามโคนผมแล้วก็แบ่งเป็นช่อๆได้เลยค่ะ ใช้หางหวีนะคะ แบ่งแล้วก็เอามือขยี้ขยี้ให้เข้าลงไปที่โคนผมนะคะ แล้วแหม่มก็มา หมุนที่ปลายผมกลางผมนะคะ วันนี้ลืมหมวกค่ะ หาหมวกไม่เจอก็เลยใช้ตัวกันกระแทกเป็นพลาสติกมา 1 ชั่วโมง 30 นาทีนะคะ สีที่ได้สวยมากเลยค่ะ ออกเป็นสีส้มประกายทองนะคะ สำหรับใครที่มีผมขาวจากโคนเยอะๆนะคะ จะทำให้โคนผมด่างนะคะ จะต้องใช้ครามเพื่อช่วยปิดนะคะ เดี๋ยวแหม่มจะวางลิงก์สินค้าต่างๆนะคะ เฮนน่าคราม บอระเพ็ดนะคะ ไว้ที่ description ด้านล่างและคอมเมนต์แรกนะคะ ท่านใดสนใจกดสั่งที่ LINE แอดได้เลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่อง krumam Studio นะคะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ